อยู่ตำบลที่หนึ่ง หมู่แปดมาแต่เกิดแล้วย้ายชื่อออกมาชื่อบ้านใหม่ อยู่ตำบลที่สองได้แปดเดือนก็มีประกาศ เลือกตั้งจะกลับไปขอเพิ่มชื่อเลือกตั้งในตำบลที่หนึ่ง ได้หรือไม่เตรียมหลักฐานอะไรบ้างครับ จากคำถามของท่านธเนศนี้นะครับแปลได้ว่า อยู่ที่ตำบลกอไก่ นะครับมาตั้งแต่เกิดตำบลกอไก่นะครับแล้วก็เลยย้ายไปอยู่บ้านใหม่ยังตำบลขอไข่ ได้แปดเดือน ถามว่า กรณีอย่างนี้ จะสามารถ มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีสิทธิ์ ที่จะลง คะแนนเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่ากฎหมายเลือกตั้งนะครับเขาบอกว่าผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตเลือกตั้งนั้นนะครับครบหนึ่งปีถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง กรณีอย่างนี้ท่านย้ายข้ามอบต. การย้ายข้ามอบต.นั่นก็หมายความว่า นะครับจะกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เดิมได้ไหมไม่ได้แม้จะอยู่มาเป็นตั้งแต่เกิดก็ไม่ได้เพราะว่ากฎหมายกรณีที่กฎหมายให้กลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เดิมนั้นเขาให้สิทธิ์เฉพาะย้ายภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันเท่านั้น ถึงจะกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างหมู่บ้านเดิมที่ครบหนึ่งปีกรณีอย่างนี้ท่านย้ายข้าม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปอยู่ที่อื่นแปดเดือน จึงไม่สามารถกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังอบต.เดิมได้และก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังอบต.ใหม่ได้เพราะยังไม่ครบหนึ่งปีดังนั้นที่ท่านธเนศถามจึงเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าขาลอย ขาลอยคือไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ใดเลยในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมาอะไรทำความเข้าใจท่านว่าถ้าย้ายย้ายข้ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังไม่ครบหนึ่งปีไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ใดได้เลยก็ไม่ต้องไปแจ้งเพิ่มชื่อแต่อย่างใดนะครับ